เฮ้ย
รับไป
ปล่อยว่าเอา
รับไป
ปล่อยมึงเอาปล่อยมึงปล่อยแม่ปล่อยบอกปล่อย
รับไป
ปล่อยเลย
คุณวิน ร้องโวยวายอะไรคะฝันร้ายเหรอ
นี่ผมฝันไปใช่ไหมเนี่ย
ฝันร้ายแน่
นี่น้องวินอย่าบอกนะว่าฝันเห็นอะไรแปลกๆอะ ฝันว่ามีคนเอาของมาให้หรือเปล่า
ฮะ นั่นอะไรรู้ได้ไงครับ ฮะแกสองคนฝันว่ามีคนเอาของมาให้เหมือนกันเหรอ
ตอนแรกน้องเอิร์ธน่ะมาเล่าความฝันให้น้าฟังน้าก็จะเอาไปตีเลขแต่พอน้องซันมาบอกว่าฝันเหมือนกันเลยอะ เฮ้ยน้าว่าดูมันแปลกๆนะลูกนะแล้วนี่มาน้องวินอีกน้องวินก็ไปฝันเหมือนเขาอีก
มันก็ เจ้าฝันว่าอย่าง
ฟัง โอ้ยเมื่อยเว้ย โอ้ยยืดเส้นยืดสายก่อนดีกว่า มา โอ้ยเจ็บ เอา ไฟมันดับอย่างย่ามนี้ โอ้ยคนแห่งเมื่อยอยู่ ลมอีหยังเย็นบับบับ ใครอะ ถามว่าใคร ใคร เฮ้ย
รับของไป
ของอะไร
รับไป
ก็บอกว่าไม่เอาไงของอะไร
รับของไปสิ
เฮ้ย
เอาของไป
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
รับไป รับไป
บอกว่าไม่เอาไง ไม่เอา ออกไปเลยออกไป
เฮ้ย ผู้ชายที่แกเจอเนี่ยเหมือนของฉันเป๊ะเลย อ่ะไอ้ซัน แล้วแก เห็นผู้ชายคนเดียวกันไหม
เห็น เห็นเหมือนกันแต่ว่ารายละเอียดมันต่างกันนิดนึง มันเป็นงี้ พี่เอิร์ธ พี่วิน มีใครอยู่ปะนี่ โอ้ยคือทิชชู่มันหมดแล้วน้ำไม่ไหล เองก็ได้วะ แล้ววันนี้ดันเหลวด้วยไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รับของไป
ของอะไร ไม่เอา จะเอาทิชชู่
รับไป
ก็บอกไม่เอาไม่เอาเข้าใจไหมเข้าใจไหม มือนี่ล้างบ้างนะ
จบแล้วเหรอคะทำไมมันสั้นแบบเนี้ยคนอื่นเขาเรามีแต่น่ากลัว
เคยที่เราไปเนี่ยมันแค่ครึ่งเดียวไอ้ครึ่งหลังเนี่ยเราต่อไม่ได้เดี๋ยวมันจะน่าเกลียดเกินมันแบบ เละเต็มบ้าน
ไอ้ผม
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี